สัปดาห์นี้ที่ POP Cinema เสาร์ที่ 18 พบกับบทสัมภาษณ์ของผู้กำกับบัสเลอร์แมนที่กลับมาอีกครั้งกับผลงานภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์เรื่องใหม่ที่ได้นักแสดงหนุ่มลีโอนาร์โด ดิคาปริโอมารับบทนำกับ The Great Gatsby
My life has got to be like this.
Eak-Ka-Nak Café เสาร์ที่ 18 พบกับศิลปินสาวเสียงใสแป้งโกะที่จะมาบุกบ้านของสองพี่น้องเปิ้ลหน่อยและสับปะรดแนนเพื่อร่วมพูดคุยและอัปเดตถึงเรื่องราวงานเพลงพร้อมโชว์การทำหนึ่งเมนูสุดพิเศษแกงเขียวหวานไก่
พร้อมเตรียมหัวใจ
Asian Society อาทิตย์ที่ 19 เอาใจสาวกหนุ่มจีดากอนกันต่อเจ้าของตำแหน่งศิลปินพิเศษประจำเดือนนี้กับเรื่องราวผลงานอัลบั้มเดี่ยวชุดล่าสุดของเขาพร้อมภาพเบื้องหลังมิวสิกวิดีโอที่กำลังฮอตฮิตอยู่ในตอนนี้ Gentleman ของแรปเปอร์หนุ่มไซ สดใน So POPz Network Show จันทร์ที่ 20 พบกับ 3 หนุ่มแท็บว่านฉายกริดในนาม One Two Three So ที่กลับมาอีกครั้งกับซิงเกิลใหม่เปลี่ยนไปแล้ว
ฉันเปลี่ยนไปแล้ว ไม่เป็นเหมือนเคย
พุธที่ 22 พบกับสองสาวเสียงดีนิวจิ๋วที่จะมาชวนทุกคนไปร่วมสนุกกับคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกในชีวิตของพวกเธอกับ NJ Story Concert
อยากหยุดยั้งวันเวลาไว้เท่านี้
พฤหัสบดีที่ 23 พบกับวงสการน้องใหม่กับงานเพลงสนุกๆในสไตล์ Happy Music กับวงวอรัส
คงเต้นรำมีความสุขอยู่ใต้พื้นฟ้า